สวัสดีเช้าวัน เสาร์นะครับที่ 8 วันนี้ก็เป็นวันที่ ผม หยุดงานนะครับผม โดยวันนี้ก็จะเป็น วล็อกแล้วกันนะครับ แบบเราจะ พา รถคันใหม่ของผมเองนะครับ ไป เที่ยว เขาใหญ่กันนะครับ เป็นทริปกับเพื่อนๆนะ ก็สภาพตอนนี้ก็คือเพิ่งตื่นเลยนะฮะ เดี๋ยวเราก็ จะไปอาบน้ำแต่งตัว เรามีนัดกันตอน 10 โมงแล้วเดี๋ยวเรามารอดูกันนะครับว่ารถคันใหม่ของผมเป็นรถอะไรนะครับ เดี๋ยวรอไปติดตามดูได้เลยครับ ขอตัวไปอาบน้ำก่อน
รองเท้านี่ใส่ข้างหน้าข้างหลัง
เดี๋ยว จัดที่ก่อน
<laughs>
ที่มีน้อยใช้สอยประหยัด
ก่อนที่เราจะไปเขาใหญ่เราจะไปที่ไหนกันก่อนนะ
ก็เดี๋ยวเราจะไปนะครับรวมตัวกันที่ ปั๊มปตท.วังน้อยนะครับ ที่หน้าสตาร์บัคนะครับผม
อืม
ตอนนี้นัด 10 โมงที่ปตท.วังน้อย
แล้วตอนนี้กี่โมงละ
ตอนนี้ 9 โมง
เก้า ก็อีกสักประมาณชั่วโมงหนึ่งค่ะ ก็น่าจะเจอกันครบทุกคนแล้วเนาะ
ชั่วโมงหนึ่ง
คิดว่าใครจะมาสายที่สุด
คิดว่า เบสครับผม
<laughs> คิดว่าเบสจะมาสายที่สุด
เบสจะมาสายที่สุด
อ่าแล้วคิดว่าเราจะไปเป็นคนแรก
แล้วตอนนี้จริงๆเรากำลังจะถึงบ้านเบสละ เพราะเบสอยู่คอนโดตรงหน้านู้นนะครับ
<laughs> ซึ่งเราไกลสุดป่ะนะใช่ป่ะนะ
เราน่าจะไกลสุดใช่
ก็ เป็นตามแบบว่ามาตรฐานทั่วไปอะทุกคนที่แบบว่าคนบ้านไกลสุดก็จะมาถึงก่อนเสมอ จริงป่ะไม่รู้นะ เดี๋ยวดูกันค่ะ ถึงแล้ว จุดรวม อีกกี่นาที
อันนี้เราก็มาถึงจุดนัดพบแล้วนะครับ นี่อยู่ข้างหน้าแล้วนี่เอง
เดี๋ยวดูดิ เดี๋ยวดูดิว่าใครจะเป็นคนแรกเราหรือเปล่า น่าจะใช่อ่ะ
ใครจะเป็นคนแรก
เรานัดกัน 10 โมงใช่ไหม
เราแน่ๆ
เรานัดกัน10 โมงตอนนี้9:50
เออ
เออไหนดูดิ
เพราะฉะนั้นต้องเป็นเราแน่ๆ สตาร์บัค ถึงแล้วสตาร์บัคนะ เปลี่ยนเป็นสตาร์บัควังน้อยนะครับผม
ตอนนี้ 9:53
ตอนนี้ 9:53 เป็น ผู้ชนะเลิศในการถึงจุดมุ่งหมายเอ้ยจุดนัดพบ ยังไง ไปนั่งรอในสตาร์บัคเนี่ย ไป สั่งกาแฟ คันที่สอง คนที่สองที่มาถึงนะฮะ นี่ มาแล้วครับคันที่สาม เบสจะมาสายที่สุด เบสจะมาสายที่สุด ดีดี คุณเบสของเรา ตอนนี้ก็มาถึงกัน 6 คนละ
9:45ไอ้ภูมิยังไม่ออกเลย
ได้ข่าว 9:45 มีคนยังไม่ออก
เมื่อกี้โทรไปนี่คือเสียงแบบ เสียงแบบคุณจัก
เพิ่งตื่น
ไม่ได้เพิ่งตื่น
อ๋อ
อะไรก็ไม่รู้แต่งตัว
<laughs>
ไอ้ กรก็บอกเดี๋ยวตามมา บอกออกหลัง ประมาณชั่วโมงนึง ติดงาน แย่งงานอยู่
คนหิวฮะ มาสตาร์บัคซื้อของเซเว่นแดก
หิวไม่ไหว
<laughs>
ลำบากคนอื่นด้วยต้องแกะซอสให้ แกะเองไม่เป็นแหละ
แกะซอสเองไม่เป็นด้วย
เธอใส่ซอสอร่อย
เดี๋ยว ใครใส่ซอสอร่อยนะ
มันอยู่ที่คนคลุกด้วยไง น้ำคลุกอร่อย
หิวแล้วเนี่ย ทดลองชีสกันหน่อยไหม อ่ะเสียฝากหน่อย เฟซนะ ได้เลย
ส่วนอีกคันหนึ่งผมไม่รอถ่ายแล้วนะฮะขี้เกียจ
ที่อร่อยอ่ะ
ไม่รู้มันไม่เคยกินเลยอ่ะ
มันจะเป็น
ไปเดี๋ยวรอตอนออกทีเดียว
มันเป็นเหมือนคิมบับอ่ะ
คุณชาย
เสร็จแล้ว บา
ไม่ไอ้เหี้ยเสียงหลงถนนมันในนี่
นี่ผมพอซ้อมคุณอีกตั้งแต่อยู่บนรถแล้วเนี่ย แสดงออกมาเลยค่ะซ้อม
อ่ะ
เมียช้า
ดูหน้ามันครับทุกคนหน้ามันกำลังหงุดหงิดอยู่มันกำลังแอบ
เหมือนไอเลยว่ะ
อันนี้คือแอบกูเห็นใช่จมูกมันจะบานๆหน่อย
เดินหนีแล้วน่ะ
อย่าหลบดิ
อันนี้ข้ออ้างเลย
ไม่คือทำไมกลายเป็นกูเลยอ่ะ ทำไมกลายเป็นกู
โอ้
แค่ตีธรรมดาคงถึงพรุ่งนี้มั้ง
ยัดเยียดด้วย
ต้องปวดพี่แน่นอนเลยว่ะ
มา พร้อม
ร้านหนึ่งครับ ร้านหนึ่งครับเข้าใหม่ครับ ร้านหนึ่ง4 คันครับ
เขาละร้าน และเดี๋ยว แป๊บหนึ่งเราจะออกกันนะครับเดี๋ยวรอไปออกกันเลย ถึงแล้วนะครับ ตอนนี้ เราถึงเขาใหญ่เป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้แวะกินข้าวอยู่นะครับที่ยุ้งข้าว คนเยอะมากๆเลย เดี๋ยวรถจอดกัน ไปดูคันต่อไปกัน
ใครจะเป็นลายถัดไป
ใครจะเป็นลายขนโซดาเนี่ย
รถวิ่งไม่ออกเลยทีเนี้ย
มาเดี๋ยวเปิดแซดให้ดูก่อนเลย
เปิดเรียงเลยว่าใครว่า
<laughs> พอดีเป๊ะ
<laughs> ยมมาก ตอนนี้หลังจากที่กินข้าวเสร็จแล้วก็ไปแมคโครซื้อของเรียบร้อย ตอนแรกมีแผนว่าจะไปแบบ ไปทำอะไรนะไปยิงปืน
ไปยิงปืน
แต่
ตอนนี้รู้สึกเหมือนจะมีคนง่วง
คืออากาศมันค่อนข้างร้อนอะอบอ้าว
ใช่
ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะกลับไปพักผ่อนดีกว่า
มาถึงเป็นที่เรียบร้อยครับผม เขาใหญ่ณ พูลวิลล่า
สัตว์เห็นไหมมีความทรงจำไอ้เหี้ย
ตอนนี้นะฮะ
แม่งเอาหมดอะ
ตอนนี้นะฮะเราชายโฉดทั้ง5คนนะฮะ ได้สลัดตัวออกมาจากสาวๆของเขาแล้วนะฮะ
แก๊งแม่บ้าน
แก๊งแม่บ้านตอนนี้เราได้หลอกแก๊งแม่บ้านนะฮะให้ทำอะไรนะดูหนังนะ
เราเปิดหนังดูแล้วก็แอร์เย็น
ดู มีแอร์เย็นๆมีหนังดูฉ่ำสบายแล้วเราก็แอบออกมากัน5คนนะฮะ
ๆเรามาสไตล์ลูกทุ่งอ่ะ
ณเขาใหญ่ตอนนี้ มีอะไรทำกันบ้างเพื่อนๆ
เราต้องมาชายแท้ด้วย
อยากอะไรนะอยากทำกิจกรรมชายแท้
นวด
ต้องทำอะไรวะ
นวดน้ำมัน
นวดน้ำมัน
ไทออย
ไอ้เหี้ย
อันนี้สายหัวทำไมฮะ
อะ
ไปไม่ชวนเลย
ไม่ชอบซะด้วย
ผมเปล่านะ
เมื่อกี้กอดกล้องเล่นนี่มึงยังเอากับเขาอยู่เลย
ยังไม่เคยเลยจะรู้ได้ไงว่าชอบหรือเปล่า
ถึงแล้วนะฮะกิจกรรมที่เราแอบออกมากัน มินิมาร์ท
มีนะ ว่าน่าจะมีนะ
จะออกมา5 คนเพื่อมามินิมาร์ท
เอาแบบตักแล้วนะแบบถุง แบบตักเป็นไงอะป้า
ตักเลย
ถามว่ามาซื้ออะไร
อ๋อเอาแบบตักแล้วกัน
ไหนร้านนวดอะเพื่อน ไหนร้านนวดอะเพื่อน
ฮะนี่ไงนวดน้ำแข็ง
นวดน้ำแข็ง
นวดไทยน้ำแข็งไทย on ice ไง
โอ้โห
เนี่ยแบบตักใช่ไหม
โอ้
เสร็จแล้วตัก
เปลืองเมมกูชิบหาย กลับ
มันลูกพี่เลย
เหมือนลูกพี่บิ๊กเลย
อันนี้รุ่นหลานนะมั้ง
ให้ลูกกูยังโตท่านนี้อยู่
กลับแล้ว
ยังอยู่ท่านนี้อยู่
นวดน้ำแข็ง
ไอ้ทำไมมันเย็นจังวะ
เย็นดี
วางไว้มันตักนะอย่าวางนะ
ไอเบสจากที่ไม่ค่อยมีอยู่แล้วนะ
โอ้ยแข็งเลยเนี่ย
กลับเข้าไปแล้วไอ้เหี้ย
แข็งเลยแหละตอนเนี้ย
ไอ้เหี้ย ใครวันนี้มันโทรหาคุณหลายรอบเลย
โอ้ยโอ้ยใครวะ
ไม่เอาไม่รู้
เราจะมาส่งพัสดุมึงเปล่าทะเบียนน่ะ เออว่ะ ว่าใช่
โอ้โหเดี๋ยว โอ้ยเหี้ยชุ่มไข่เลยครับ ไข่วัวแบบเป็นน้ำแข็งแล้วตอนนี้มันอยู่ทั่วโลกอ่ะ
กูไม่เคยเห็น
ไปจบกิจกรรม
ว่ามันปิดแล้วไอ้เหี้ย
ขอปิดกิจกรรมไว้ตรงนี้
Hi ฝรั่ง Hi Sleep with me free my fi ปีอะไรนะ good take care good take care condom อะไรสักอย่าง
นี่มึงคุยกับฝรั่งใช่ไหม
Have room have room have condom
เต็มต้นเลยฝรั่ง
สรุปคือต้นฝรั่ง
แล้วเจอได้นะครับฝรั่งพันนี้ที่ HPC Garage
ถึงเวลาค่ำคืนนะฮะ ตอนนี้
อะไรนะคะไปขวา
เรากำลังเล่นเกมอยู่
ขวาอะไรนะ
สังเกตว่าตาตีตี ไม่ต้องเดา ไม่ต้องสืบ เมา
ขาขวา อะไรนะซ้าย
เดี๋ยวขอเบรกแป๊บนึง
ตอนนี้กำลังเล่นเกมฮะอะไรนะอยู่นะ มาดูกันว่าใครจะได้กินนะครับ ใครจะได้กินนะ
ไม่ต้องบอกว่าอะไร
ใช่ไม่เบนต้องบอกหาก็ได้หรืออะไรนะ
อันนี้ไอ้บูมเริ่ม
แล้วถ้าบอกว่าอะไรนะ
ก็รี
ก็ไปซ้ายแต่เมื่อกี้กูแค่บอกหาจริงๆต้องเป็นไอเบสไอ้ที่ไม่เกี่ยวพูด
อันนี้แล้วคนถึงตาคนอื่นกินมึงต้องไปทักท้วงด้วยนะ ไม่ใช่ว่าแค่กูคนเดียว
ไอ้เหี้ย ว่านี้เหี้ยมึงหลับปุ๋ย
มึงอย่าน้อยใจอย่าน้อยใจ
แล้ว
ไอ้บูมเริ่มไอ้บูมเริ่ม
หาไปไหนนะหาไปขวา
หาไปขวา
เริ่มแค่ตอนเริ่ม
ฮะ
ฮะ
ฮะ ฮะ
อะไรนะ
ฮะ
ฮะ
อะไรนะ
โดน
ตอนนี้ตี 2แล้วครับ <coughs> ไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะครับ วล็อกนี้จบ EP แรก สภาพคือพร้อมนอน วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ